สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับ นักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าผมมาเป็นนักดนตรีบนเรือสำราญยังไงนะครับบวกกับวิวทะเลตอนนี้ที่เรือล่องด้วยนะครับ ที่ทะเล阿拉斯ก้านะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมมาทำงานบนเรือสำราญเป็นนักดนตรีบนเรือสำราญได้เนี่ยเพราะว่าการออดิชั่นเข้ามานะครับผมจะมีเอเจนซี่เอเจนซี่ของผมก็อยู่ที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ก็วันนั้นนะเป็นช่วงโควิดพอดีครับ แล้วก็ผมได้ contact จากรุ่นพี่มาให้ส่งคลิปไปดูว่าเออผ่านไหมส่งผ่านอีเมลไป ถ้าเขาสนใจเขาจะติดต่อกลับมาครับเอ่อปรากฏว่าเขาติดต่อกลับมาในวันรุ่งขึ้นเลย วงวงที่ผมออดิชั่นเนี่ยเป็นวงแจ๊สออเคสตราบนเรือนะครับ บนเรือจะมีหลายวง แต่ว่าวงที่รับออดิชั่นมากที่สุดก็คือวงออเคสตราครับ วงนี้จะเน้นการอ่านโน้ตแล้วก็เก่งเรื่องแจ๊สครับ ทุกเครื่องเลยครับไม่ว่ากีตาร์เบสกลองเครื่องเป่า อะไรพวกนี้ต้องเก่งเรื่องแจ๊สการอ่านโน้ตเร็ว ในการออดิชั่นก็จะมีการทดสอบการอ่านโน้ต sight reading หรือว่าการอ่านโน้ตเร็วเลยครับเขาจะส่งโน้ตเพลงมาให้ดูก่อนอ่าแค่ สิบ นาทีเท่านั้นแล้วก็อ่านเลยครับ สี่ เพลง ออดิชั่นอ่านโน้ตเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นออดิชั่นการทำงานจริงจำลองการทำงานจริงบนเรือครับเขาจะให้เพลงที่เคยใช้เล่นบนเรือมา แล้วก็จะเล่นให้เล่นพร้อม track ที่เขาส่งมาบวกจังหวะ metronome ติ๊กติ๊กติ๊กในหูครับ แล้วอัดวิดีโอส่งเข้าไป อย่างเช่น เพลงทั้งหมดเนี่ยเขาจะให้ตอนเที่ยงเราก็ต้องอัดส่งให้เขาประมาณช่วงเย็นนะครับ เป็นการจำลองการทำงานจริงทั้งหมดครับ การออดิชั่นเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับการออดิชั่นเกี่ยวกับแจ๊สครับ การ improvise ต่างๆ การเล่นเพลงแจ๊สทั้งหมดทั้งจังหวะช้าจังหวะเร็วครับ เพราะว่ามาเล่นทำงานจริงเนี่ยจังหวะหลากหลายมากครับ ไม่ใช่แค่แจ๊สพวกลาตินอะไรเยอะมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมออดิชั่นผ่านทั้งหมดครับ เขาก็ให้ทำเกี่ยวกับเอกสารการสัมภาษณ์วีซ่าการตรวจประวัติอาชญากรรม การตรวจสุขภาพทางเรือ การตรวจสุขภาพทางเรือที่ไทยเนี่ยมีแค่โรงพยาบาลเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเข้มงวดมาก ลูกเรือทุกคนไม่ว่าแผนกไหนเนี่ยต้องผ่านการตรวจตรวจสุขภาพแล้วก็ฉีดวัคซีนนะครับตรวจโรคร้ายแรงอะไรต่างๆ ห้ามเป็นนะครับ ห้ามเป็นโรคที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะครับ เอาง่ายๆ เมื่อออดิชั่นผ่านทำเอกสารผ่านทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะไปต้องต้องไปกรอกข้อมูลเราในเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ลูกเรือจะมี account เข้าไปในเว็บไซต์เขาก็จะให้กรอกเอกสารทั้งหมดเลย ช่วงนั้นก็จะมีพวกใบวัคซีนโควิดด้วยทุกอย่างเลยครับพาสปอร์ตแผนการเดินทาง เวลาถึงการเดินทางจริงเนี่ยตั๋วก็จะส่งไปในเว็บไซต์นั้นครับ เราจะไปเข้าไปดูในหน้าหน้าต่างของเราได้เป็นของใครของมันของลูกเรือเลยครับ อีกอย่างนึงคือเป็นการสอบ Marine Test ครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยภาษาอังกฤษอะไรต่างๆครับ ลูกเรือทุกคนต้องสอบครับ คุณสมบัติของลูกเรือทุกคนที่จะมาทำงานบนเรือเนี่ยไม่ใช่แค่นักดนตรีก็คือต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรือ international วิ่งอยู่ต่างประเทศนะครับ เรือต้องไปขึ้นที่สัญญาแรกของผมเนี่ยต้องไปขึ้นที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกานะครับจำได้ช่วงนั้นขึ้นไปแล้วก็ต้องกักตัวด้วยครับเจ็ดวันถึงสิบสี่วัน หลายคนที่ถามงานเรือมาในคอมเมนต์หรือว่าทักแชทมาเนี่ยแผนกงานอื่นเนี่ยผมไม่ทราบข้อมูลรายละเอียดจริงๆนะครับ เพราะว่างานบนเรือมันมีเยอะมากครับรายละเอียดก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้างานดนตรีผมค่อนข้างจะรู้รายละเอียดต่างๆ ในการออดิชั่นการเข้ามาเป็นนักดนตรีบนเรือนะครับ ถ้าอย่างงานอื่น เช่น งานสปา งานห้องอาหารพวกนี้เขาก็จะมี เอเจนต์เกี่ยวกับงานพวกนี้โดยตรงนะครับ รายละเอียดก็จะต่างกันครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ โชคดีที่ตอนบินมาเนี่ยบริษัทออกค่าตั๋วเครื่องบินให้หมดเลยนะครับสำหรับนักดนตรีนะครับ แต่บางแผนกเนี่ยต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินเองครับ เช่นสปาหรือว่าบาร์เทนเดอร์ห้องอาหารในสัญญาแรกๆนะครับ อาจจะมีแผนกอื่นอีกที่ต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินเองนะครับ ลองถ้าใครที่เคยมาทำเนี่ยลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ กลับมาที่งานนักดนตรี งานนักดนตรีเนี่ยค่อนข้างจะออดิชั่นยากมากครับเขาเขาไม่เอาคะแนนภาษาก็จริงแต่ว่าระหว่างที่เขาคุยกับเราเนี่ยผ่านวิดีโอคอลเนี่ยผมออดิชั่นผ่านวิดีโอคอลนะครับทุกอย่างเลย เอ่อเขาจะรู้เลยว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ไหมสื่อสารภาษาอังกฤษกับเขาได้ไหมเพราะว่าไม่ผมผมคิดว่าไม่ว่าแผนกไหนเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ ผมออดิชั่นน่ะไปขั้นตอนทั้งหมดสามวันในการออดิชั่นนะเยอะมากโหดมากของนักดนตรีเนี่ยเรื่องการอ่านโน้ตเนี่ยต้องเป๊ะมากๆครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมตัวทุกอย่างครับ ค่าดำเนินการทุกอย่างเราต้องออกเองนะครับ เช่น ซื้อชุดเขาจะมี list มาเลยว่าต้องใช้ชุดอะไรในในการทำงานนะครับ เช่นเชิ้ตดำสแล็กดำเชิ้ตสีอะไรเงี้ย เครื่องดนตรีต้องเตรียมเองทั้งหมดนะครับ เราไม่ต้องกังวลว่าเออออดิชั่นผ่านแล้วต้องไปที่ไหนต้องเออใครจะเตรียมเอกสารให้เรา เราเช็คสถานะทุกอย่างได้ในเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์ลูกเรือเนี่ยครับมีบอกทุกอย่างเลย ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยเราจะเซ็นเกี่ยวกับประกันชีวิตประกันอะไรทุกอย่างด้วยครับ เมื่อเกิดเหตุบนเรืออะไรเงี้ยเขาจะทำประกันให้เราด้วย เรื่องวุฒิการศึกษาเนี่ยไม่มีผลต่อการออดิชั่นนะครับเขาไม่ได้เอาวุฒิเขาเอาแค่ประสบการณ์การทำงาน สามารถทำงานได้ในตามที่เขากำหนดในการออดิชั่นต่างๆพูดภาษาอังกฤษได้ ไม่เป็นโรคร้ายแรงไม่มีประวัติอาชญากรรมแค่นั้นครับ ผมว่าหนักกว่าการเอาวุธอีกนะ เพราะว่ามันหมายถึงการขึ้นมาขึ้นเรือมาแล้วทำงานจริงได้เลย ต่อให้คุณมีวุฒิปโทปเอกเนี่ย มันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณทำงานได้จริงนะ แต่ถ้ามีก็ดี แต่ส่วนใหญ่คนที่ทำงานบนเรือเนี่ย ก็จะคลุกคลีการทำงานประสบการณ์การเรียนเนี่ย ก็จะมาทางนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว อย่างผมเนี่ย ก็จะเรียนดนตรีมาจบปตรีที่ดุริยางคศิลป์นะครับ ที่ราชภัฏพระนคร แล้วก็ปโทจบเกี่ยวกับการศึกษานะครับการสอนนะครับ ลืมบอกไปว่าเครื่องดนตรีที่ผมเล่นหลักๆเลยเนี่ยเครื่องเครื่องเป่าเป็นผมเล่นเครื่องเป่าครับเป็นเครื่องทรัมเป็ตครับในวงก็จะมีเครื่องเป่าห้าชิ้นครับจะมี alto sax เทเนอร์แซกสองชิ้นนี้เนี่ย alto กับเทเนอร์เนี่ยต้องเล่นฟลุตกับคลาริเนตได้ด้วยครับต้องเอาเครื่องไปเองนะเพราะว่าในเพลงจะมีเล่นอ่าแล้วก็ทรอมโบนแล้วก็ทรัมเป็ตหนึ่งทรัมเป็ตสองครับเครื่องเป่าทั้งหมดห้าคนแล้วก็ rhythm ก็จะมีเปียโนกีตาร์เบสกลองครับ ค่าตอบแทนในการเซ็นสัญญาครั้งแรกอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วก็เงินเดือนก็จะขึ้นไปเรื่อยๆทุกสัญญาสัญญาละประมาณเอ่อ สองพันห้าร้อย บาทครับ ปีประมาณตีตีว่าปีปีละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะ สัญญาในการทำงานของนักดนตรีบนเรือเนี่ยจะอยู่ที่หกเดือนครึ่งถึงเจ็ดเดือนครับแล้วก็วันหยุดปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่สองเดือน ถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆ สองถึงสาม สัญญาแล้วเราเราอาจจะขอวันหยุดเพิ่มขึ้นสักสามเดือนสี่เดือนอย่างวันหยุดของผมครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่เดือนเลยครับ บนเรือจะมีวงอื่นๆอีกนะครับเช่นวงเร็กเก้จากจาเมกาวงพวกนี้จะมาจากประเทศเดียวกันครับมาเป็นทีมนอกจากออเคสตราเนี่ยจะออดิชั่นมาจากทั่วโลกเลยครับจะเป็นวงที่เป็น international ที่สุด อย่างวงที่ผมอยู่มีมาจากหลายประเทศมากสหรัฐอเมริกาฟิลิปปินส์ยูเครนอินโดนีเซีย เอ่อเนี่ยมันก็จะรวมๆกันบราซิลอาร์เจนตินาอะไรพวกนี้ครับ พวกนักดนตรีจากอเมริกาใต้อะเก่งมากครับแล้วก็ friendly นิสัยดีด้วย เอกสารสำคัญก่อนเดินทางนะครับก่อนบินจริงนะครับ เอ่อ แน่นอนเลยว่าต้องมีพาสปอร์ตครับแล้วก็วีซ่าสหรัฐอเมริกาที่เป็นวีซ่าลูกเรือนะครับ ซี หนึ่ง ดี เป็นวีซ่า ซี หนึ่ง ดี แล้วก็สัญญาจ้างงานหรือว่า แอล โอ อี นะครับเราต้องไปยื่นที่ตม.เขาก็จะเห็นว่าโอเคเป็นลูกเรือก็จะผ่านได้ง่ายนะครับ บินจากไทยมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่อเครื่องประมาณ สองถึงสาม ที่นะครับแล้วแต่เขาจะจอง flight ไหนให้อย่างผมเนี่ยตอนบินมาจากไทย ไปที่ญี่ปุ่นและญี่ปุ่นไปที่ดัลลัสเท็กซัสแล้วก็ดัลลัสเท็กซัสไปที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกานะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่ใช้เวลาบินประมาณรวมทั้งหมดแล้วนะประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงครับ อย่างที่บอกว่าในข้อมูลในเว็บไซต์ของเราในเว็บไซต์ลูกเรือเนี่ยที่ล็อก login เข้าไปเขาจะมีบอกเลยว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยบินจากไหนไปไหนบินไปถึงแล้วต้องไปที่ไหน ต้องไปพักโรงแรมไหนก่อนหนึ่งคืนอะไรเงี้ยส่วนส่วนใหญ่ลูกเรือบินไปแล้วเนี่ยต้องไปพักโรงแรมก่อนหนึ่งคืนครับเพื่อที่จะไปรวมกับลูกเรือแผนกอื่นแล้วก็ขึ้นเรือในวันรุ่งขึ้นตอนเช้าพร้อมกันทั้งหมดครับ เอ่อหลังจากออกที่จากโรงแรมแล้วแล้วเนี่ยไปถึงเรือก็จะมีแผนก เอช อาร์ มารับครับทำเอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับตรวจพาสปอร์ตของเราเอกสารเกี่ยวกับ ทุกอย่างที่ต้องใช้เอ่อเอกสารสุขภาพอะไรต่างๆ แล้วตรวจเสร็จแล้วเนี่ย ระหว่างทางขึ้นเรือเนี่ยก็จะมีหัวหน้าแผนกของเราแต่ละแผนกเนี่ยมารอรับครับของผมก็จะเป็น Musical Director เป็นหัวหน้าวงเนี่ยมารับครับเอ่อแล้วก็จะพาขึ้นห้องมาครับ ขึ้นห้องเสร็จแล้วก็จะไปที่ ออฟฟิศของของเราครับเพื่อไปรับบัตรอะไรต่างๆ บัตรประจำตัวบนเรือหลักๆเนี่ยก็จะมี สอง บัตรครับ บัตรแรกก็จะเป็นบัตรประจำตัวเราเลย เป็น Sea Pass Card ครับ บัตรเนี้ยจะจะใช้แทนเงินสดด้วยเอ่อจะสแกนซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเติมเงินสดเข้าไปในบัตรนี้ บัตรที่ สอง ก็จะเป็น Emergency Card หรือว่าเป็นบัตรประจำสถานีฉุกเฉินของเรานะครับ ลูกเรือทุกคนจะมี เริ่มทำงานขึ้นมาบนเรือปั๊บเนี่ยถ้าวันนั้นมีตารางงานเราต้องเริ่มทำงานเลยครับ ไม่มีการซ้อมไม่มีอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราถือเขาถือว่าเราออดิชั่นมาแล้ว จะมีการประเมินงานด้วยนะครับ สาม เดือน ถ้าไม่ผ่านเนี่ยส่งกลับบ้านแล้วก็ต้องออกตั๋วค่าเครื่องบินเองนะครับ เพราะว่ามันหมายถึงว่าเราไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานตามที่ ควรจะเป็นนะครับ บนเรือตารางงานต่างๆ ของนักดนตรีเนี่ยหัวหน้าจะเป็นคนออกครับ ไม่ว่าแผนกไหนก็แล้วแต่ก็จะมีหัวหน้าออกตารางงานในแต่ละ cruise หรือว่าในแต่ละทริปเรือทริปเรือหนึ่งก็จะประมาณ เจ็ด วันครับ นักดนตรีในแต่ละลำในแต่ละเรือเนี่ย เอ่อก็โชว์ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันออกไปครับ อย่างลำนี้ก็จะเป็นอีกโชว์หนึ่งลำที่ผมเคยทำอีกลำนึงก็จะเป็นอีกโชว์หนึ่งเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมอะไรทุกอย่างเนี่ยต้อง พร้อมมากๆครับ การอ่านโน้ตอะไรทั้งหมด การปรับตัวความเป็นอยู่อะไรต่างๆ ต้อง ให้เสร็จทั้งหมด เพื่อเราจะได้เอาเวลาเนี่ยมาทำการบ้านเกี่ยวกับโน้ตเพลงของเราทั้งหมดนะครับ อยู่บนเรือสำราญเนี่ยลูกเรือทั้งหมด ไม่ว่าแผนกไหนก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ฟรีกินฟรีครับเงินเดือนเก็บอย่างเดียว นอกจากว่าเราอยากไปซื้ออะไรบนฝั่งเวลาเรือจอดทริปนึงเนี่ยเรือจอดท่าเรือเกือบทุกวันครับไปเรือท่องเที่ยวไม่ได้ ล่องอยู่ในทะเลนานแบบสี่ห้าเดือนอะไรแบบนั้น หลังจากขึ้นเรือมาแล้วทำการบ้านอะไรเสร็จหมดแล้ว เกี่ยวกับโน้ตเพลงอะไรทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ย ก็ทุกที่เหลือก็ฟรีเลยครับ เราสามารถทำงานตามตารางปกติ ไม่ต้องมีความกดดันอะไรเรือจอดก็ลงไปเที่ยวได้ แรก ๆ ขึ้นเรือมาเนี่ยอาจจะ jet lag หน่อยครับ ปรับเวลานอนยากมาก เพราะว่าเอ่ออเมริกาเนี่ย ช้ากว่าไทย สิบสอง ชั่วโมงเลยครับ อย่างฝั่ง West Coast อาจจะ สิบ ชั่วโมง เวลาเดินเรือไปในพื้นที่ต่างๆ ผ่านประเทศอะไรต่างๆเนี่ยกัปตันก็จะประกาศเวลาว่าเออให้ปรับเวลาเพิ่มขึ้นล่วงหน้า หนึ่ง ชั่วโมง ถอยหลัง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วแต่ประเทศนั้นๆนะครับ เวลาท้องที่ของประเทศนั้นๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในการเป็นลูกเรือใหม่ในสัญญาใหม่นะ ทุกทุกแผนกเลยคือการ training ครับ training ความปลอดภัย เราไม่ใช่แค่ขึ้นมาเป็นทำเอ่อทำงานของแผนกเราครับ เราต้องรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยเรือทั้งหมดเลย ไม่ว่า การดับเพลิง ประตูกันน้ำประตูกันไฟเป็นแบบไหน Save the Wave กฎ กฎต่างๆบนเรือการแต่งกายทุกอย่างที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับเรือลำนี้ แล้วก็ความปลอดภัยทั้งหมด เกี่ยวกับการทำงาน กฎระเบียบอะไรต่างๆ ทุกอย่างเลยครับ แม้แต่เนี่ยห่วงยางอะไรต่างๆ ความปลอดภัยเสื้อชูชีพอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องรู้หมดเลยครับ อย่างถ้าเราย้อนไปดูเอ่อ อี พี ก่อนๆที่ผมพูดเนี่ยนั่นเป็นความรู้ที่ผมสั่งสมมาจากการ training ทั้งหมดเลยครับ นอกจากการ training ออนไลน์ความรู้พวกนี้แล้วก็จะมีความเอ่อ training ในพื้นที่หน้างานจริงด้วยครับ เช่นการดับเพลิง การฝึกซ้อมดับเพลิง การฝึก ในสระ กับเสื้อชูชีพแพชูชีพอะไรต่างๆครับ เยอะมาก ถ้าทำงานบนเรือ มาอ่าอย่างงานนักดนตรีเนี่ย ถ้าเจอหัวหน้าดีก็ดีไป ผมผมคิดว่ามันก็เป็นทุกแผนกนะ ถ้าเจอหัวหน้าดีก็ดีไปเลย ทั้งสัญญา หกเจ็ด เดือนเราเนี่ยก็ชิลไปเลย ยิ่งถ้าลำใหญ่เนี่ย หัวหน้าแย่งานเยอะ ยิ่งแบบกดดันครับอยู่อย่างกดดันเลย แต่ว่าถ้าเรามีฝีมือสักอย่างไม่เป็นไรครับ เราก็ปรับตัวเอา ผมคิดว่าไม่มีนักดนตรีที่อยากจะไปลำใหญ่นะ เพราะว่าลำใหญ่เนี่ยงานเยอะมาก งานกดดันพื้นที่บนเรือเยอะต้องแสดงเยอะ ในขณะที่เงินเดือนเนี่ยเท่ากันหรือว่าแทบจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเอเจนต์ผมจะส่งไปลำใหญ่นะ ผมขอเลยบอกว่าขอเพิ่มอีกสามร้อยดอลลาร์ขอเพิ่มอีกเดือนละหมื่นบาท นักดนตรีที่อยู่ลำใหญ่เนี่ยจะได้ห้องเดี่ยวนะครับ เป็นห้องเดี่ยวแต่ว่าแคบ แต่ถ้ามาลำเล็กลงเนี่ยขนาดกลางเนี่ย ก็จะเป็นห้องมี roommate แต่ว่าเป็นห้องใหญ่ครับ การเป็นนักดนตรีบนเรือเนี่ยแทบจะไม่ค่อยซ้อมเลยครับ แล้วก็ทำงานช่วงวันละ สี่สิบห้า นาทีถึง สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะแต่ว่าตารางงานวันนั้นๆเป็นยังไง แล้วก็ ในหนึ่งสัปดาห์มีวันหยุดแถมอีกหนึ่งวันครับ ปกติทำงานแค่วันละ สี่สิบห้า นาทีอ่ะแทบจะเหมือนหยุดไปอยู่แล้วครับ เวลาเรือจอดก็ลงไปเที่ยวได้ปกติ นอกจากนั้นหน้าที่อื่นๆก็จะมีพวกอย่างเช่น ช่วยเช็คอินแขกเวลาแขกขึ้นเรือเดือนละสองครั้งเท่านั้นครับ เอ่อก็จะเป็นช่วยเหลือกับแผนกอื่น เพราะว่าพวกนักดนตรีนักแสดงหรือว่าแผนกอื่นๆที่ว่างๆเนี่ย จะไม่ค่อยมีหน้าที่เกี่ยวกับเวลาวันที่แขกขึ้นเรือนะครับ วันเริ่มทริปอ่ะ วันเริ่มเริ่มทริปก็จะไปช่วยเช็คอินแขกแค่แบบสแกนบัตรแขกขึ้นเรือเท่านั้นเอง ถ้ามีเวลาว่างก็ไปทำ side job รับงานเสริมได้ครับ เช่นแจกแผนที่เวลาเรือจอด ชั่วโมงละสิบดอลลาร์หรือว่าชั่วโมงละสามร้อยบาท เอ่อเป็น ช่วยแผนก security security ในการสแกนสัมภาระก็จะมีงาน side job แบบนี้ หรือว่าไปช่วยแผนก housekeeping พ่อบ้านแม่บ้านเวลาขนกระเป๋า เราก็จะได้เงินเพิ่มนะ อืมแต่ว่างานพวกนี้เขาค่อนข้างจะมีเส้นสายกันใน ในชาติเดียวกันหรือว่าอะไรพวกนี้อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เอ่อทุกคนจะมีบัตร เอ ที เอ็ม ที่ บริษัทเรือทำให้ครับ แล้วบนเรือแล้วก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม บัตรนี้สามารถใช้ได้ทั่วโลกครับ เป็น Mastercard ครับ ไม่ใช่แค่บนเรือ ก็จะเป็นเหมือนบัตรบนบกครับ เงินก็จะ ถูกโอนเข้าในบัตรอย่างนักดนตรีเนี่ย ในหนึ่งเดือนจะโอนเข้าสองครั้งเป็นแบ่งเข้านะครับ เพราะว่าเงินมันค่อนข้างเยอะๆก็แบ่งเข้า มันก็ดีเหมือนกันก็ทำให้เราใช้จ่ายอะไรได้คล่องตัวขึ้นครับ แล้วเราสามารถตั้งค่าในเว็บไซต์ได้ว่าจะโอนกลับไทยที่บัญชีไหน โอนกลับประเทศตัวเองครับ โอนกลับได้กี่เปอร์เซ็นต์จะโอนกลับกี่เปอร์เซ็นต์จะเก็บไว้บนเรือในบัญชีบนเรือไว้ใช้บนเรือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถามว่าเวลาอยู่บนเรือแล้วเครื่องดนตรีพังจะทำไง คือทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องรอเรือจอดฝั่ง แต่ว่าเรือจอดฝั่งก็จะ จอดทุก วันถึงสองวันอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าฝั่งที่จอดเนี่ยมีร้านขายเครื่องดนตรีไหม หรือว่ามีร้านซ่อมไหมแค่นั้นเอง อย่างเครื่องเป่าทรัมเป็ตที่ผมเล่นเนี่ยต้องระวังมากๆครับ ผม ซ้อมเสร็จเมื่อไหร่หรือว่าเล่นเสร็จเมื่อไหร่ผมจะเก็บใส่กล่องทันทีครับ ไม่ไม่วางไว้แบบเรี่ยราดนะ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องแพง มันเราต้องหยุดทำงานไปโดยแบบ ไม่ทำอะไรไม่ได้อะมันอาจจะส่งผลต่อเราก็ได้นะ อย่างกีตาร์อะไรพวกนี้สายกีตาร์สามารถซื้อตุนได้อยู่แล้วครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือสั่งออนไลน์ครับ เป็นการสั่งออนไลน์ทั่วไปเหมือนช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนเราสั่งใน บ้านเราแอปส้มแอปน้ำเงินอะไรเงี้ย แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นพวก Amazon กับ eBay อะไรพวกนี้เราสั่งได้ครับ แล้วก็ ของก็จะมาส่งที่ท่าเรือที่เป็นท่าเรือกำหนดที่การส่งของเรือจอดปั๊บแล้วก็ลงไปเอาของที่เอ่อเหมือนเขาเรียกว่าเป็นที่พักของของท่าเรือนั้นๆของลูกเรือ เรื่องการเป็นอยู่อย่างอื่นก็ อย่างที่บอกกินฟรีอยู่ฟรี มีเครื่องซักผ้าพร้อมเครื่องอบไม่ต้องตากนะครับ อบอบแห้งใส่ได้เลย มีแผนกพยาบาลศูนย์พยาบาลบนเรือครับ แต่ยาส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเอามาเองครับ พวกยาที่ถูกกับโรคเรานะ ที่เราเคยกินแล้วมันเออรู้สึกดี มันถ้ารอแผนกพยาบาลมันอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้ก็ไม่รู้ แต่เขาดีอยู่แล้วครับ มีหมอประจำมีพยาบาลอะไรบนเรือ สวัสดิการอย่างอื่นก็จะมี งานเลี้ยงลูกเรือทุกเดือนครับ มีออก crew party ทุกเดือน อย่างอื่นก็อาจจะ มีแบบของขวัญช่วงงานคริสต์มาสงานปีใหม่บ้าง ประมาณนี้ครับ ช่วงวันหยุดที่เรากลับไทยเนี่ยไม่ได้เงินเดือนนะครับ ก็เป็นวันหยุดของเราไป แต่ว่าเงินที่เราได้เนี่ยมันค่อนข้างจะพออยู่แล้วเราก็พักไปเพราะว่าอยู่บนเรืออยู่บน กลางทะเลนานๆเนี่ยมันก็เบื่อใช่ไหมกลับไทยไปก็พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็มาเริ่มสัญญาใหม่ ในการเริ่มสัญญาใหม่เนี่ยส่วนส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับเราด้วยนะว่าสมมติเอเจนซี่เนี่ยเสนอเรามาว่าไปเรือลำนี้เส้นทางนี้ เราไม่ชอบเราอาจจะเปลี่ยนไปอีกเส้นทางหนึ่งก็ได้ อย่างผมเนี่ยเส้นทางเนี้ยก่อนจะมาเส้นทาง阿拉斯ก้าเนี่ยมันไปต้องไปอีกเส้นทางหนึ่งที่ผมไม่ชอบ แต่พอมา阿拉斯ก้าเนี่ยผมอยากมาอยู่แล้วผมก็เลยตอบรับเลยทันทีอย่างสัญญาหน้าเนี่ยหมดหมดจากลำนี้เนี่ย เอเจนต์ก็เสนอผมมาแล้วแล้วผมก็ตอบรับไปเรียบร้อยแล้วเจ็ดเดือนเออไม่ใช่เจ็ดเดือนเนี่ยหกเดือนยี่สิบวันบนเรือลำนี้นะครับสัญญาเนี้ยเจ็ดเดือนเลย ฝากถึงนักดนตรีทุกคนในไทยนะครับผมอยากให้มาเยอะกันเยอะๆเลยเพราะว่าอย่างเพื่อนบ้านเราฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยเป็นนักดนตรีที่เก่งๆเยอะมากประเทศอื่นก็เหมือนกันอเมริกาใต้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกานะที่เก่งประเทศอื่นๆเก่งเยอะมาก แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยเขาได้เรื่องภาษาครับ อืมการเป็นนักดนตรีบนเรือเนี่ย เล่นดนตรีด้วยภาษาดนตรีก็จริงแต่ว่าเราไม่ใช่แค่เล่นดนตรีไงเราต้องความปลอดภัยการสื่อสารกับคนอื่นการทำงานรายละเอียด เอ่อการเตรียมตัวเนี่ยหลักๆเลยก็ต้องอ่านโน้ตคล่องครับต้องภายใน หนึ่งถึงสอง รอบต้องได้แล้วทุกสไตล์ทุกแนวไม่ไม่มีการแบบว่ามาทำงานบนเรือแล้วเฮ้ยเพลงนี้ผมไม่ได้ขอเวลาสัก สามสี่ วันได้ไหมเพื่อซ้อม เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยครับ เอ่อ เรื่องภาษาอังกฤษเรื่องการอ่านโน้ตเรื่องแจ๊สครับต้องรู้จักเพลงต้อง เล่นแจ๊สได้หลายๆจังหวะจังหวะเร็วเนี่ย ต่อให้เร็วแค่ไหนเราต้องเล่นได้ไม่ใช่แค่แบบเออมันเร็วไปผมเล่นไม่ได้เปลี่ยนได้ไหม เราพูดแบบนั้นก็ได้แต่ว่ามันก็จะทำให้เรา ใช่ไหมเสียเครดิต ความสามารถของเราอาจจะไม่ได้โปรโมทในสัญญาต่อไปก็ได้ อย่างอื่นเวลามาที่นี่ก็ถ้าให้ผมแนะนำก็จะมีพวกอาหารครับอาหารเอ่อพวกพริกพวกอะไรที่เราอยากกินน่ะเตรียมมาได้เลยครับเขาไม่ห้ามแค่เอาใส่กระเป๋ามาแล้วก็ ใส่ถุงให้อะไรให้มันมิดชิดหน่อยเพราะว่าเวลาถ้า เขาโยนกระเป๋าแรงๆมันอาจจะ เอ่อพวกอาหารอะไรมันแตกใส่กระเป๋าได้ครับอย่างเช่นผมที่ตอนผมไป sign on ขึ้นเรือที่จาเมกาเนี่ยกระเป๋าแตกแบบพวกน้ำจิ้มอะไรเงี้ยแตกหมดเลย ต้องเตรียมตัวดีๆ ทุกรายละเอียดครับพวกเช่นของใช้อะไรต่างๆที่เราคิดว่าจำเป็นเนี่ยเตรียมมาเลยครับ แล้วก็น้ำหนักกระเป๋าเนี่ย สำหรับลูกเรือน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเขาให้สองกระเป๋านะครับ อืม กระเป๋าละไม่เกินถ้าจากไทยนะจากไทยกระเป๋าละไม่เกินประมาณยี่สิบสามกิโลยี่สิบห้ากิโลแต่ถ้า มี flight flight ที่ transit เปลี่ยนเครื่องในสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องยี่สิบเอ็ดกิโลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้ปลอดภัยนะ กระเป๋าละไม่เกินยี่สิบเอ็ดกิโล ปลอดภัยที่สุดเราไม่ต้องมา ไปชั่งน้ำหนักแล้ว กระเป๋าน้ำหนักเกินเอาต้อง เอาของออกอีกวุ่นวายหลายอย่างครับ แล้วก็ตรวจเส้นทางก่อนบินให้ดีครับ ว่าตรงนี้ต้องรับกระเป๋าไหมเปลี่ยนเครื่องต้องรับกระเป๋าไหมหรือว่าไปรับปลายทางทีเดียวสำคัญมากเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่กระเป๋าไม่มาด้วยนะของเพื่อนเนี่ยผมเนี่ยเสียวมากเพราะว่าอืมเคยมีของผมอะวางเขาวางผิดสายพานกัน ผมนึกว่ากระเป๋าผมไม่มาเอ้ามันไปอยู่อีกสายพานหนึ่งอีกสายพานที่อีกไฟล์หนึ่งอะช่วงที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็คือวันสุดท้ายที่จะได้กลับบ้านที่อยู่บนเรือเนี่ยก่อนบินกลับไทยเนี่ยโหมีความสุขมากทุกอย่างแบบเก็บของเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้านได้กลับบ้านสักทีเหนื่อยจากการทำงานมาได้กลับไปใช้เอ่อใช้เงินซื้อนู่นซื้อนี่อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยครับ แต่ก็นี่แหละครับการทำงานบนเรือก็ต้องข้อเสียก็คือห่างไกลบ้านข้อดีก็ได้เงินเยอะครับกลับไปเอ่อถ้าเราทำหลายสัญญาแล้วเราก็ขอถ้าอยากอยู่ไทยนานๆก็ขอวันหยุดเอ่อนานๆได้ครับ ได้ทำงานตรงแผนกที่เราชอบได้เที่ยวฟรีได้ล่องเรือไปทั่วโลกได้อะไรกันได้เจอเพื่อนได้เจออะไรใหม่ๆได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนหลากหลายประเทศเพราะว่าลูกเรือเนี่ยในเรือหนึ่งลำเนี่ยมาจากหกสิบกว่าประเทศเลยครับเยอะมากความหลากหลายทางภาษาวัฒนธรรมเอ่ออะไรต่างๆเราได้เห็นความเป็นมนุษย์ของโลกใบนี้ว่าเชื้อชาติแต่ละชาติเป็นยังไงคนบนโลกนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยมันเป็นการเปิดโลกเยอะมากๆครับสถานที่บนโลกนี้ที่ไม่เคยเห็นที่ไม่คิดไม่เคยคิดว่ามันจะมีจริงๆบนโลกนี้อาหารแปลกๆสัตว์แปลกๆทะเลสวยๆได้เห็นเยอะมากครับอย่างงานของผมวันนี้มีซ้อมแค่เออสามสิบนาทีแล้วก็เล่นแค่สามเพลงตอนหนึ่งทุ่มเท่ากับว่าทำงานแค่ประมาณสี่สิบห้านาทีเท่านั้นเองวันนี้ช่วงกลางวันผมไม่ไม่ทำอะไรเลยเพราะส่วนใหญ่นักดนตรีจะทำงานกลางคืนมีบ้างอาจจะมีแบบวันพิธีการที่เล่นตอนเช้าอะไรพวกนี้ตอนนี้งานเรือสำราญเนี่ยรับไม่อั้นเลยครับนักดนตรีนี่ประกาศรับเกือบทุกวันครับรับเยอะมากเอเจนซี่ผมเนี่ยประกาศรับแบบบ้าคลั่งมากอะวันหนึ่งวันหนึ่งหลายตำแหน่งมากๆครับที่สำคัญก็ตามที่ผมบอกไปเนี่ยครับภาษาอังกฤษต้องได้แจ๊สได้อ่านโน้ตคล่องเอ่อต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีของเราแบบจริงจังครับแล้วก็ลองออดิชั่นดู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆ ถ้าพูดถึงเนี่ยคนไทยมีศักยภาพเยอะมากครับ เกี่ยวกับงานไม่ว่าไม่ใช่แค่นักดนตรีครับ หลายทุกแผนกเลย แต่ว่าเสียอย่างเดียวเรื่องเอ่อภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยผมฝึกเองครับ ฝึกจากการดูหนังเล่นเกม หนังที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วดูซับไตเติลฝึกจำคำศัพท์ครับ การฝึกง่ายที่สุดก็คือฝึกจำคำศัพท์ครับ ต่อให้เราไม่รู้รูปประโยคเนี่ย เรายังรู้ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรในคำศัพท์เรื่องนั้นๆนะครับ เอ่อแล้วก็เกี่ยวกับระบบการศึกษาอะไรทั้งหมดเนี่ย ถ้าเปลี่ยนไป ในปรับหลักสูตรเกี่ยวกับให้เกี่ยวกับนักดนตรีมาทำงานเรือโดยเฉพาะเลยเนี่ยดีมากๆนะครับ นั่นหมายความว่าจบมาแล้วมีงานทำแน่นอนครับ มีไม่กี่เรื่องเองที่เราต้องเรียนอะภาษาอังกฤษ เรื่องแจ๊ส เรื่องการอ่านโน้ตแค่นี้เอง เรียนมหาลัยสี่ปีห้าปีไม่เก่งก็ให้มันรู้ไปครับ แล้วก็ใครอยากสมัครเนี่ยอยากส่งคลิปไปออดิชั่นดูเนี่ยเอ่อทักไลน์มาผมมาที่ใต้คำอธิบายนะครับ มีมีไลน์ติดต่ออยู่ แต่ว่าขอสกรีนเฉพาะคนที่ได้ตามเกณฑ์ที่ผมพูดไว้จริงๆ คือ ภาษาอังกฤษได้ เอ่อ อ่านโน้ตเร็วแจ๊สได้ improvise แบบได้ไม่มั่ว โน้ตอ่านโน้ตเร็วเนี่ยคือต้องเร็วจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาซีเรียสเรื่องนี้มาก ต้องรอบเดียวผ่านไม่ว่ายากแค่ไหน หรือว่ารอบถึงสองรอบเนี่ยต้องเป็นเค้าโครงทุกทุกอย่างเพื่อ เอ่อไปกับวงได้แล้วอ่ะเอาง่ายถ้าพูดแบบแรงๆเลยคือไม่เป็นตัวถ่วงวงอะครับ คือที่ขอสกรีนเพราะว่าไม่ใช่อะไร เวลาเรามาถึงเรือแล้วเนี่ยแล้วทำงานไม่ได้ เขาจะส่งกลับบ้านจริงๆนะครับ คือไม่ใช่ล้อเล่น คือถ้าทำงานไม่ได้เลย โดน การเตือนสอง warning เนี่ยส่งกลับบ้านแล้วก็ต้องเสียค่าเครื่องบิน กลับเองอีกมันหลายตังค์ครับ และอีกอย่างเป็นการส่งคนไปหาเอเจนต์ที่ผมรู้จัก เป็นการเป็นเครดิตมาจากผมด้วยครับ ส่วนหนึ่งถ้าส่งไป แบบเราเล่นอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันก็มีเอฟเฟกต์มาถึงผมนะครับ การส่งคนต่อไปก็จะมีผลต่อการส่งที่คนที่เขามีความสามารถจริง ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นเรามีเวลาเตรียมความพร้อมเราสามารถเตรียมตัวไปก่อน เรื่องภาษาและแจ๊สเรื่องการอ่านโน้ตแค่นี้เองครับ แล้วก็เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับการเป็นลูกเรือ ต้องไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง ผ่านการตรวจสุขภาพไม่คอเลสเตอรอลเกิน ไม่มีกรดยูริกเกิน อ่าอะไรกันไม่มีประวัติอาชญากรรมหนีคดีอะไรแบบนี้ไม่เอานะ อ่าอะไร วีซ่า ซี หนึ่ง ดี ลูกเรือหนังสือคนประจำเรือ Seaman Book ประมาณนี้ครับทั้งหมด ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนไทยพี่น้องคนไทยทุกคนอย่างวงกว้างนะครับ การเป็นนักดนตรีบนเรือสำราญมาเป็นได้ยังไงนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยการเดินกลับห้องกับวิวทะเลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แถบทะเล阿拉สกากำลังเข้าประเทศแคนาดาเมืองแวนคูเวอร์นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าที่ เรียกว่า Inside Passage จะเป็นคล้ายๆเขาวงกตครับ ตรงนั้นจะมีหมอกด้วย เดี๋ยวผมให้ดูวิวครับ